สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ช่อง Drive Time วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของประเทศไทยกับการเปิดตัวเครื่องบินรบใหม่ล่าสุดในปี สองพันสามสิบสาม ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นเครื่องบินที่แรงที่สุดในเอเชียความก้าวหน้านี้ไม่เพียงสะท้อนถึงศักยภาพด้านเทคโนโลยีทางทหารของไทยแต่ยังตอกย้ำถึงความตั้งใจจริงในการปกป้องน่านฟ้าและสร้างดุลอำนาจในภูมิภาค ข้อมูลเบื้องต้นของเครื่องบินรบรุ่นใหม่ เครื่องบินรบไทยรุ่นปี สองพันสามสิบสาม มีชื่อว่า Intrafi สามสิบสาม Intrafi สามสิบสาม พัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างกองทัพอากาศไทย และสถาบันเทคโนโลยีการบินชั้นนำภายในประเทศจุดเด่นของรุ่นนี้คือความเร็วสูงสุดถึงมัค สองจุดแปด พร้อมด้วยเครื่องยนต์เจเนอเรชันใหม่แบบไฮบริดเทอร์โบแฟนที่ให้กำลังขับมหาศาลทำให้สามารถทะยานขึ้นเหนือท้องฟ้าได้อย่างรวดเร็วและคล่องตัว เทคโนโลยีล้ำสมัยที่เหนือกว่า Intrafi สามสิบสาม มาพร้อมกับระบบ Stealth เทคโนโลยีรุ่นที่ หก ที่สามารถลดการตรวจจับจากเรดาร์ได้แทบสมบูรณ์แบบตัวเครื่องผลิตจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่ทนทานสูงนอกจากนี้ยังติดตั้งระบบ เอ ไอ Avionics ที่ช่วยนักบินในการตัดสินใจเชิงยุทธวิธีแบบเรียลไทม์สามารถล็อกเป้าหมายได้มากกว่า ยี่สิบ เป้าหมายพร้อมกันและยิงอาวุธนำวิถีด้วยความแม่นยำสูงสุด อาวุธและสมรรถนะการรบด้านอาวุธเครื่องบินรุ่นนี้ติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกลที่มีระยะยิงกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร พร้อมด้วยปืนกลแกตลิ่งความเร็วสูงและขีปนาวุธอากาศสู่พื้นชนิดใหม่ที่ผลิตในประเทศไทยเองการบรรทุกอาวุธทำได้มากถึง สิบสอง จุดยึดนับว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่มีพลังการโจมตีสูงสุดในภูมิภาคนอกจากนี้ยังสามารถปฏิบัติการกลางคืนและในสภาพอากาศเลวร้ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสำคัญต่อภูมิภาคเอเชีย การเปิดตัว Intrafi สามสิบสาม ทำให้หลายประเทศในเอเชียจับตามองเพราะนี่คือครั้งแรกที่ประเทศไทยก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีเครื่องบินรบในภูมิภาคนอกจากการสร้างความมั่นใจในความมั่นคงของชาติแล้วยังเป็นการยกระดับอุตสาหกรรมการบินและอวกาศของไทยให้ทัดเทียมกับนานาชาตินอกจากนี้ยังช่วยสร้างความร่วมมือใหม่ๆในการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีกับประเทศพันธมิตร เป้าหมายเพื่อสันติภาพและความมั่นคง แม้เครื่องบินรุ่นใหม่นี้จะทรงพลังและเป็นที่เกรงขามแต่เป้าหมายหลักของไทยยังคงชัดเจนคือการป้องกันประเทศและการรักษาอธิปไตยรัฐบาลไทยยืนยันว่าเทคโนโลยีเหล่านี้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์และเพื่อสร้างสันติภาพที่มั่นคงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สรุปก้าวกระโดดสู่อนาคตการมาถึงของ Intrafi สามสิบสาม ในปี สองพันสามสิบสาม คือก้าวกระโดดครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศไทยในเวทีโลกทั้งในแง่ของศักยภาพการป้องกันประเทศและการแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการพัฒนาเทคโนโลยีการบินที่ทันสมัยที่สุดในเอเชียขีดความสามารถนี้จะเป็นกำลังสำคัญในการสร้างความมั่นคงความเชื่อมั่นและสันติภาพในอนาคต หากคุณชื่นชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับเทคโนโลยีการทหารและนวัตกรรมใหม่ๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Drive Time แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชันที่เป็นคำโปรยสั้นๆสำหรับโพสต์โซเชียลเพื่อโปรโมทวิดีโอด้วยไหมครับ